เอาอย่างนี้แล้วกันครับ วันนี้ลูกหมาก ทุกยี่ห้อสามารถคล้ากันได้ครับ
อยู่ในกลุ่มสินค้าที่มียี่ห้อว่า
CTR ครับผม
CTR นะครับ CTR มีอะไรบ้าง
ครับ
อันนี้อย่างที่ที่ที่อยู่ในมือผมนี่จะเป็นอะไรครับ
โอ้เยอะเลยครับ
ลูกหมากปีกนกอ่ามันมันมีทั้งลูกหมากปีกนกมันมีทั้งบนทั้งล่าง รถบางรุ่นมีแค่ล่างไม่มีบน
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าลูกหมากปีกนกมีครบไหม
ใช่
มีครบนะครับอ่าลูกหมากแหลกมีไหม
มีครับ
ลูกหมากคันชักนอกมีไหม
มีครับ
อ่าลูกหมากกันโคลง
มีครับ
อ่ะแสดงว่าอุปกรณ์เออครบแล้ว
มีครับ โอเคครับ
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย CTR เราเลือกได้ว่าเราเลือกมาครบคัน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ เราเลือกมาครบคัน
แล้วก็รุ่นรถค่อนข้างที่จะครบด้วยครับ ราคาเดียวกันเลยครับหนึ่งร้อยบาท
ราคาเดียวกันเท่าไหร่ครับผมเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาทครับรวมแวต
อีกทีนึงเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาทครับรวมแวต
อ่า แล้วถ้าเป็นราคาพิเศษ
แปดสิบบาทครับ สี่สิบชิ้นขึ้นไป
แปดสิบบาท สี่สิบ ชิ้น แปดสิบ บาทนะครับผม แปดสิบบาท
ยังไม่หมดครับ
สุด ยังไม่หมดเหลืออีกชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
ยังไม่หมด อ่าครับ
อันนี้อยู่ในกลุ่มของ
ปีกนก
ระบบอ่าระบบช่วงล่างและบังคับเหลียวเป็นปีกนกนะครับ ปีกนกก็จะมีลูกหมากปีกนกติดมาด้วยนะครับ
แล้วก็มีบูทด้วยครับ
อ่ามีบูทให้ด้วย มีบูทปีกนกนะครับ แล้วก็ลูกหมากปีกนก วันนี้น้องทามมีราคาพิเศษไหม
มีครับผมแต่ขอคุยรุ่นรถก่อน มี Honda Accord ครับ ปี ศูนย์แปด
Accord Gundam
Civic อี เค นะครับ ปี เก้าหก
อี เค Civic ตาโตอ่า
ใช่ครับมี
อ๋อมีมีแค่สองรุ่น
ใช่ มีแค่สองรุ่นครับ
โอเค เป็น อ่ะ ราคาพิเศษชิ้นละ
ชิ้นละ สามร้อย บาทครับผมรวมแวต
ชิ้นละสามร้อยบาท สามร้อยบาท แวตแล้วด้วยนะ แวตแล้วด้วย แวตแล้วด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคนะครับสำหรับ
แต่
แต่
มีโปรโมชั่นพิเศษขึ้นไปอีกครับ
มีโปร top up ด้วย
ใช่ครับ
ยังไงเอ่ย
ถ้าซื้อ สิบ ชิ้นขึ้นไปครับ
เหลือ
สองร้อยห้าสิบ บาทครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
รวมแวตแล้วด้วยครับผม
อืม อย่าลืมนะครับ อยากได้ list ด่วนนะครับ ดูที่ปักหมุดได้เลยนะครับ หรือใครดูย้อนหลังนะครับ อยากได้ราคานะครับ ติดต่อผ่านตัวแทนขายเราได้เลยนะครับ ว่าเดี๋ยวให้ตัวแทนขายส่งให้ว่า เฮ้ย กลุ่มลูกหมากกลุ่มช่วงล่าง
ครับ
มีอะไรบ้าง